เกิดอะไรขึ้น เสี่ยตาเขี่ยกิ๊กไลฟ์หลุดผังรายการแล้วเป็นกระแสดราม่าต่อเนื่องในเรื่องการเมืองเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับซูโม่กิ๊กเกียรติกิจเจริญพิธีกรชื่อดังซึ่งล่าสุดมีคนเห็นว่ารายการกิ๊กไลฟ์ของซูโม่กิ๊ก หายไปจากผังช่องเดือนเมษายนซึ่งก็คาดกันว่าเสี่ยตา ปัญญานิรันดร์กุลเจ้าของช่องเวิร์คพอยท์คงตัดสินใจทิ้งโดยในแฟนเพจเฟซบุ๊กเพียงรีโมทได้โพสต์ข้อความว่าเป็นคำถามที่ตั้งเอาไว้แบบไม่มีคำตอบสำหรับการหลุดผังแบบงงๆกับรายการกิ๊กไลฟ์ที่เริ่มต้นออนแอร์มาตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 และไม่น่าเชื่อว่าจะหลุดผังเป็นเวลาอันรวดเร็วในสิ้นเดือนมีนาคม 2564 หลายคนสันนิษฐานถึงเรื่องราวที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับความไม่เหมาะสมในบางช่วงบางตอนของการดำเนินรายการ หัวท้ายตายก่อน กับกรณีของ LGBTQ และในรายการ กิ๊กไลฟ์ ที่พูดถึงในกรณีนางงามของประเทศพม่าที่ได้คำตอบที่ทำให้คนออนไลน์ตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นและกรณีการแสดงจุดยืนในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในช่องทางส่วนตัว แต่ทั้งหมดก็ยังไม่ฟันธงเป็นคำตอบที่แท้ทรูสำหรับการหลุดผังในครั้งนี้ แต่ถ้าดูเรตติ้งของรายการวาไรตี้ข่าว รายการนี้ในช่วงเวลา 3 ทุ่มกันแล้วเรตติ้งออกไปในแนวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แถมยังเรตติ้งน้อยกว่าละคร 4 ทุ่มของช่อง amarintv ซะด้วยซ้ำ ซึ่งสาเหตุนี้จะใช่สำหรับเหตุผลหลุดผังหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นไปได้ อีกสาเหตุหนึ่งที่เป็นสาเหตุเบสิกสำหรับคนทำรายการทีวีในยุคนี้คือไม่ต่อสัญญา เพราะในช่วงระยะเวลาหลังๆหลายสถานีวัดเรตติ้งและต่ออายุรายการกันแบบราย 3 เดือนหรือบางรายการใช้วิธีแบบเดือนต่อเดือน ซึ่งทำให้เราเห็นรายการที่อายุสั้นคล้ายวงจรยุงลายจนกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว แต่สำหรับในกรณีนี้จะเป็นเหตุผลอะไรนั้น รอให้เจ้าตัวมาตอบเองว่าเพราะอะไร แต่ที่แน่ๆช่วงเวลา 3 ทุ่มของเสาร์อาทิตย์ในเดือนเมษายนของช่อง Workpoint ก็กลายเป็นรายการรีรันเช่นเดิม